ฮานาโกะซังเครียดแค้นมากเลยกลายเป็นผีในห้องน้ำ ที่ศาล นางก็จะถามว่า มาเล่นกับฉันไหม มาเล่นกับฉันไหม เฮ้ย แต่ห้องน้ำมันดู วังเวงน่ากลัวน่ากลัวแปลกๆเลยอะ
ใยไหมชวนเล่น เย้
เด็กทุกคนตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วกลับบ้านกันดีกว่านะ
ปวดฉี่
ปวดฉี่เหรออ่ะงั้นก็ได้ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นเองตามพี่บัวมานะเดินตามหลังพี่บัวมาเร็ว
เป็นรถบิน
แต่ห้องน้ำมันดู วังเวงน่ากลัวน่ากลัวแปลกๆเลยอะ
เฮ้ย น่ากลัวจริงๆ บรรยากาศมันน่ากลัวจริงๆด้วย
แต่เหมือนเขาล็อกประตูนะเนี่ยเอ้า
มันอาจจะไม่ล็อกก็ได้พี่บัวเราเข้าไปก่อนสงสารน้องน้องปวดฉี่
ทุกคนไม่เคยได้ยินตำนานนี้หรอ บางทีอะห้องน้ำเนี้ยอาจจะมีผีก็ได้นะเคยได้ยินตำนานผีฮานาโกะปะที่เป็นผีผู้หญิง ในห้องน้ำ
น่ากลัว เฮ้ยน่ากลัว
พี่บัวก็ไม่รู้ว่าที่นี่มีตำนานหรือเปล่างั้นพวกเราอะอดทนแล้วก็เราไปฉี่ที่บ้านดีกว่านะ
แต่หนูอยากฟังตำนานเรื่องผีห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยพี่ว่าเล่าตรงนี้มันไม่ดีเอาไว้ให้ถึงบ้านแล้วค่อยเล่าดีกว่านะ
ใช่หนูกลัวหนูก็กลัว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลับบ้านก่อนไป เฮ้ยเด็กๆอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลย มาพี่บัวจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง ผี กลัวผีไหม กลัวไหม นั่นไงนี่ไงได้บรรยากาศเลย เด็กๆถามใช่ไหมล่ะว่าฮานาโกะคืออะไร ฮานาโกะคือผีในตำนานของญี่ปุ่นเป็นผีที่มีผมสั้นมีหน้าม้าเหมือนพี่บัวเลยแล้วก็ใส่กระโปรงสีแดงเป็นชุดนักเรียนมันมีหลายตำนานบางตำนานอะเล่าว่าตอนนั้นน่ะเป็นตอนกลางคืน กำลังที่จะหนีจากเด็กวัยรุ่นเกรียนๆในโรงเรียนอยู่ชั้น3ไปเข้าห้องน้ำแต่หนีไม่รอดโดนทำร้ายร่างกายและคอตกในห้องน้ำจนตุยเย่และพอเขาไปสืบประวัติมาอีกรอบนึงใช่ไหมชีวิตของเธอที่บ้านอ่ะมัน
อันนี้เป็น อะไรอ่ะ
น่าสงสารมากรู้ไหมทำไมน่าสงสารสาเหตุที่ฮานาโกะซังอ่ะมีหน้าม้าเพราะว่าที่บ้านอ่ะ ทำร้ายร่างกายเธออย่างหนักโดยเฉพาะพ่อของเธอ แล้วการที่เธอมีหน้าม้าหนาเต๋อเพื่อเป็นการปกป้องรอยแผลนั้น หลังจากที่ทุกอย่างเกิดขึ้นอ่ะ ฮานาโกะซังเครียดแค้นมากเลยกลายเป็นผีในห้องน้ำ ที่ศาล บางตำนานก็เล่าว่าฮานาโกะซังเป็นหญิงสาวที่ตกจากหน้าต่างของห้องสมุด บางตำนานก็เล่าอีกว่าไม่ใช่ตกจาก หน้าต่างตอนที่เขาจัดงานเทศกาลมันมีหลายตำนานแล้วแต่เชื่อเลย แต่ถ้าถามว่าฮานาโกะซังหลอกหลอนคนยังไง ขอบอกเลยว่าวิธีการของนางเนี่ยสร้างสรรค์มาก อย่างแรก นางจะโผล่มาหาเราและลากเราเข้าไปห้องน้ำ หลังจากนั้นนางก็จะถามว่า มาเล่นกับฉันไหม มาเล่นกับฉันไหม ถ้าเป็นยายหมอนจะตอบว่าอะไร
ไม่
ไม่
มาเล่นด้วย
โอ้ย ตกใจหมดเลย
เล่าอะไรกัน
อะไร
ถ้าเป็นยายใหม่จะตอบว่า
ไม่
ไม่ว่าจะคำตอบเป็นไม่หรือใช่
ก็ไปแกล้งอ่ะ
ฮานาโกะซังก็จะบังคับให้เราตอบใช่อยู่ดีแล้วพอเราตอบใช่ปุ๊บนางก็จะบอกว่า งั้นเรามาเล่นเกมกันเกมนั้นก็คือเกมบีบคอ หลังจากนั้นนางก็บีบคอเราจนตุยเย่ แต่มันมีตำนานหนึ่งที่ว่าเราสามารถเรียก ฮานาโกะซังให้มาหาเราได้ โดยการเข้าไปห้องน้ำที่3แล้วขานชื่อนางฮานาโกะซัง ฮานาโกะซัง หลังจากนั้นก็จะมีเสียงขานรับ ว่าไง เราก็ต้องคุยสื่อสารกับเขาถ้าสมมุติเสียงเราแสดงให้เห็นถึงความผิดปกติว่าเรากลัวแบบ ให้เห็นถึงความแบบผิดปกติไม่ได้แบบเป็นการสื่อสารธรรมดากับคนทั่วไปอะ นั่นแหละชีวิตเราจบแน่ เพราะฉะนั้นอะมันน่ากลัวมาก แต่ถึงแม้เรื่องน่ากลัวพวกนี้อะบางทีอะมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเตือนใจที่คนชาวญี่ปุ่นเอาไว้เตือนใจเด็กๆก็ได้เพราะว่าบางตำนานเขาบอกว่าถ้าเราเอาผ้าหรือเช็ดชู่ไปเช็ดรอยขีดข่วนในห้องน้ำฮานาโกะซังก็จะมาขอบคุณเราบางทีแล้วมันอาจจะเป็นแค่วิธีกลวิธีในการหลอกเด็กให้อย่าไปขีดเขียนห้องน้ำก็เป็นไปได้
แล้วพี่บัวคิดว่า เขาอยู่ในห้องน้ำที่เรากำลังจะไปไหม
พี่ว่าไม่รู้อ่ะพี่ว่าไม่สามารถ confirm หรือการันตีได้เลยแต่ลองคิดดูสิถ้าห้องน้ำอ่ะมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะแล้วเขาจะล็อกห้องน้ำไว้ทำไม เฮ้ย อะไรอ่ะ
แค่เสื้อเองอ่ะ
เฮ้ยเสื้อพี่บัวมันลอยมาได้ไงวะมันเริ่มหลอนแล้วทุกคนหนีกันดีกว่า
เอาคนออกไปด้วย
ไม่เอาไม่เอา
ลืมไปคลิปจากคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องใยไหมชวนเล่นด้วยนะคะ ขอตัวหนีผีก่อนนะคะ ไปแล้ว